มาเริ่มทำโจทย์ปัญหากันนะคะ มาดูที่ข้อ 1 เลยค่ะ ข้อ 1 เนี่ยเขาบอกว่า p คือลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 3 เนาะดังนั้นถ้ากิ่งบนเนี่ยคือ 3 ลบกิ่งล่างคือ 3 บวกนะคะนั้นเราต้องหาทั้ง 2 กิ่งเนาะดังนั้นหาลิมิตค่ะ ลิมิตของ f(x) ค่ะ เมื่อ x เข้าสู่ 3 ทางด้านลบก่อนนะคะ ทางด้านลบเนาะ ก็ซึ่งก็คือข้างบนนะคะ แทนเข้าไปเนี่ยดูคร่าวๆน่าจะเป็น0ส่วน0ดังนั้นครูก็เลยใช้วิธีการ diff บน diff ล่าง diff บนได้ 2x ลบ1 diff ล่างได้ 1 นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็แทนค่ะ แทนด้วยเลข3ค่ะ ก็จะเป็น2คูณ3ลบ1นะคะ ส่วน 1 ก็ช่างมันนะคะ2 3 6 6ลบ1เป็น 5 นะคะ และเราก็หาลิมิต f(x) ค่ะ เมื่อ x เข้าสู่ 3 ทางด้านบวกก็คือกิ่งล่างเนาะ ก็จะได้เป็น 2 ที่คูณกับ 3 แล้วลบ 1 ซึ่งก็คือเลข 5 เหมือนกันนะคะ ซึ่งคือเลข 5 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น p คือลิมิตตัวนี้ p ของเราอะค่ะ ก็ได้เลข 5 โจทย์ไม่ได้ถามแค่ p นะ โจทย์ไปถาม 5p เพราะฉะนั้น 5p ก็คือการเอา 5 มาคูณกับเลข 5 นั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 25 ค่ะ เมื่อได้คำตอบอย่าลืมชาร์ปแดงนะคะ แล้ววงข้อ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ มาต่อที่ข้อ 2 เลยนะคะ ในข้อ 2 เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของเศษส่วนเช่นกันเนาะ เราก็เริ่มหาก่อน ดังนั้นไอ้ที่มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับเหล่านี้ค่ะ เราจะไม่หาลิมิตเนาะ เราจะไปหาลิมิตตรงเครื่องหมายที่ไม่เท่ากับ ก็แปลว่าเราจะหาด้านบนเนาะ ดังนั้นถ้าเราสังเกตสักหน่อยอะค่ะนักเรียน คือมันเป็นเลข 2 กับเลข 3 นักเรียนลองแทนคร่าวๆไปก่อนนะคะ เอาละมาดูค่ะครูจะหา a ก่อนนะคะ a ของเราคือลิมิตเข้าสู่ 2 เนาะ เข้าสู่ 2 ดังนั้น 2กำลัง 2 เป็น 4 ใช่ไหม 4 ลบ 10 เป็นลบ 6 ดังนั้นตัวเนี้ยน่าจะเกิดเป็น 2 0ส่วน0แหละ เพราะดูแค่ส่วนน่ะ ก็เป็นเลข 0 ละนะคะ เราก็ diff เลยละกันนะคะ ลิมิตก็จะเป็น 4x ค่ะ ลบ 6 นะคะ ในขณะที่ตัวข้างล่างนะคะ นักเรียน x กำลัง 2 ก็เป็น 2x นะคะลบ5นะคะ ลบ5 หน้าตาก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราแทน x เป็นเลข 2 ค่ะ ก็ได้เป็น 2 โทษนะ 4 คูณ 2 ลบ 6 นะคะ แล้วก็ 2 คูณ 2 ลบ 5 4 คูณ 2 เป็น 8 นะคะ 8 ลบ 6 2 คูณ 2 เป็น 4 4 4 ลบ 5 ดังนั้นตรงนี้จะได้เป็น 8 ลบ 6 เป็น 2 4 ลบ 5 เป็นลบ 1 ดังนั้นตรงนี้ได้ลบ 2 นะคะ ได้ a ออกมาแล้วคือลบ 2 ค่ะ ต่อไปสิ่งที่ต้องหาคือ b นะคะ b เนี่ยเป็นลิมิตเข้าสู่เลข 3 ลองแทนคร่าวๆก่อน 3กำลัง 2 เป็น 9 9 ลบ 15 เป็น 6 ใช่ไหมเป็น 6 นะคะ แล้วเราก็ ดูแล้วว่าตัวเนี้ยก็น่าจะเป็น0ส่วน0เหมือนกัน ดังนั้นลองดูนะคะ ลองดูแต่เอ๊ะ ข้อนี้มีกับดักเกิดขึ้นนะ คือเมื่อกี้เราแทนเป็นเลข2ใช่ไหม2ตัวเนี้ย ถ้านักเรียนดูง่ายๆเนาะ คือครูสามารถดึงตัวเนี้ยปรับโจทย์แป๊บหนึ่งนะคะ ปรับโจทย์ตัวนี้นิดนึง ครูดึงเลข2ออกมา ครูจะเหลือค่า x กำลัง2ลบ 3x บวก2ใช่ไหม มันจะดูได้ง่ายขึ้น แน่นอนล่ะ ถ้าเราแทนเป็นเลข2เนี่ย 2กำลัง2เป็น4 4ลบ6แล้วบวก2โอเค อันเนี้ยเป็น0แต่ถ้าเกิดว่า b นะ ดู b นะ b ตัวเนี้ยครูแทนเป็นเลข3แทนเป็นเลข3เข้าไป ปรากฏว่าถ้าเราแยก factor เนี้ย ส่วนของมันอะไม่น่าได้เลข3แหละ น่าจะเป็น2กับ1ลองแทนดูนะ ตัวนี้ค่ะ แทนเลยนะ2นะคะ ตัวนี้เนาะ หรือว่านักเรียนจะลอง diff ก็ได้นะ diff ก็ได้ดู แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วต้องเป็น0ส่วน0นะคะ2คูณ3กำลัง2ลบ6คูณ3บวก4นะคะ บวก4ส่วนด้วย ตัวนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็น3กำลัง2บวก5คูณ3บวก6นะคะลบ5คูณ3บวก6นะคะ ตัวนี้ลบนะคะ เราก็ใส่เป็นบวกเฉยเลยเนาะ เป็นลบนะคะเวลานิดนึง ดังนั้นข้างบน9ใช่ไหม ได้ป่ะ ตัวนี้ค่ะ9 2 18นะคะ ลบ18บวก4ค่ะ ปรากฏว่ามีตัว4อยู่ข้างหลัง มีตัว4อยู่ข้างหลังนะ เอาล่ะนะคะที่ข้างล่าง9ลบ15บวก6เป็น0ดังนั้นได้4ส่วน0นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ b เนี่ยหาค่าไม่ได้ค่ะ อ้าว เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากโจทย์นะ ดังนั้นเพราะฉะนั้น a บวก b นะคะ ก็จะเป็นการหาค่าไม่ได้ค่ะ อย่าลืมนะ เราต้องแทนเราได้0ส่วน0เท่านั้น เราจึงจะสรุปว่าเราจะใช้ทั้ง3แบบ แต่ถ้าเป็นข้อสอบจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น0ส่วน0นะคะ ตัวนี้มันมีสีงอกออกมาเนาะ ดังนั้นมันก็เลยไม่เกิดเป็น0ส่วน0นะ เอาละต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูที่โจทย์ข้อ3กันนะคะ โจทย์ข้อ3 ลักษณะของโจทย์ข้อ3เนี่ยจะแบ่งเป็นช่วงๆเนาะ ตรงนี้ค่ะ เป็น0บวกนะคะ กับ1ลบ ตรงนี้ไม่คิดลิมิต แต่ตรงนี้คิดเป็น1บวกนะ1บวก ดังนั้นโจทย์บอกว่า a คือ1 ดังนั้น a ต้องคิดที่1 ทั้งบวกทั้งลบ ลิมิตของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าสู่1ทางด้านลบใช้ด้านบน ใช่ไหม3 1 3 แน่นอนแทนเข้าไป ไม่เกิดปัญหานะ ไม่เป็น0ส่วน0ก็จะเป็น1ส่วน3คูณ1บวก1เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น1ส่วน4นะคะ ต่อไปค่ะลิมิต f(x) ค่ะ เมื่อ x เข้าสู่ 1 ทางด้านบวกใช้กิ่งล่างนะใช้กิ่งล่างตรงนี้เป็น1ใช่ไหมเป็น 0 5ลบ5ลบ1เป็นรูท4อ้าว2 2เป็น0 0 0เหมือนกันดังนั้นข้อนี้เราจะใช้วิธีการ diff นะคะวิธีการ diff นะดังนั้นการ diff ของเราเนี่ย คือถ้าเรามี sense สักหน่อยนะข้อนี้มันก็น่าจะมีคำตอบแหละตัวนี้น่า diff แต่ก็โอเคลองดูนะดังนั้นตัวนี้ค่ะครูจะ diff ละกัน diff 2ได้0นะลบค่ะ1ส่วน2หยิบทั้ง root ลงมาใส่นะคะ แล้วอย่าลืม diff ไส้คือลบ1นะคะ diff ลบ x อะค่ะได้ลบ1นะคะ เอาละ แล้วก็ส่วนด้วยค่ะทั้งหมดส่วนด้วยทั้งหมด diff x เฉยๆได้1ดังนั้นลบเจอลบเป็นบวก1ส่วน2 root 5ลบ x นั่นเองนะคะ ย่อแบบนี้เนาะพอลบคูณลบเป็นบวกจากนั้นก็แทน x เป็นเลข1 5ลบ1เป็น4 root 4เป็น2นะคะ2คูณ2ก็เป็นส่วน4ดังนั้นข้อนี้วิธีง่ายๆก็คือมันเท่ากันละดังนั้นเมื่อมันเท่ากันนะเมื่อมันเท่ากันข้อนี้ก็จะได้เป็น1ส่วน4นั่นเองเพราะว่ามันเท่ากันนะคะ เราก็จะตอบที่ข้อ1นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปนะคะมาดูที่โจทย์ข้อ4กันต่อเลยนะคะโจทย์ข้อ4ในโจทย์ข้อ4นะคะเราจะเห็นว่ามี2กิ่งแน่นอนละเวลาเราหาลิมิตเราหากิ่งที่มันเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับดังนั้นเราจะหาที่กิ่งบนเนาะถ้าเราแทนไปเนี่ยเกิดเป็น0 0 0ดังนั้นวิธีการเราก็จะหา ทำการ diff หรือว่าทำการแยก factor หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าแยก factor ก็ไม่มีตัวไหนตัดเราก็จะเลือก diff นะ diff บนค่ะ1ส่วนถ้าเป็น root 2นะใส่1ส่วน2รอหยิบทั้ง root ลงมาข้างล่างค่ะเป็น4บวก x แล้ว diff เฉพาะไส้ได้เป็นเลข1นะคะ ส่วนด้วย x ตัวนี้ diff แล้วได้1เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น1ส่วน2 root 4บวก x นะคะ แค่นี้จากนั้นเราก็เลือกแทน เลข0เข้าไปค่ะก็จะได้เป็น1ส่วน2 4บวก0ก็ได้4 root 4เหมือนเดิมนะดังนั้น root 4เป็น2ก็จะเป็น1ส่วน4นั่นเองค่ะข้อนี้ง่ายมากเลยนะข้อนี้ง่ายมากเลยก็จะตอบที่ข้อ1เหมือนกันนะคะข้อนี้ง่ายมากเลย เอาละต่อไปค่ะมาดูที่ข้อ5ดูแล้ว โจทย์ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะคะ แต่ให้นักเรียนค่อยๆคิดเนาะ ค่อยๆคิดนะ เอาละกิ่งบนค่ะ กิ่งบนคือ1ลบค่ะ กิ่งล่างคือ1บวกนะคะ กิ่งล่างคือ1บวก ดังนั้นวิธีการดูเนี่ยอย่าลืมนะ ดูที่กิ่งบนซิ ถ้านักเรียนแทนค่าเข้าไปมันจะเป็น0ส่วน0ไหม เราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูเนาะ ไม่เกิดเป็น0ส่วน0แน่ เพราะ1บวก1เป็น2 ดังนั้นแทนเข้าไปเลยนะ ดังนั้น a คือลิมิตตัวนี้ค่ะ หากิ่งบนก่อนละกัน x เข้าสู่1ทางด้านลบนะคะ แทนเข้าไปเลยค่ะนะคะ เพราะว่า1บวก1เป็น2ไม่เกิดส่วน0แน่นอนนะคะ ก็เป็น12คูณกับ1กำลัง2บวก9คูณกับ1กำลัง4บวก7นะคะ ก็จะเป็นรูทซ้อนรูทที่ดูแล้วเหมือนจะยากแต่ที่จริงไม่ยากเลยนะคะ ข้อนี้ ส่วนด้วยข้างล่างก็จะเป็น1ที่บวกกับ1นะคะ 1ตัวนี้ที่เราแทนเข้าไป จากนั้นค่อยๆคิดนะคะ 12 1กำลังอะไรก็ได้1แหละ ก็เป็น12นะ บวก9บวก7 9บวก7เป็น16ค่ะ ก็จะซ้อนแบบนี้เนาะ ส่วนด้วยข้างล่างก็เป็นเลข2นะคะ เอาละ คิดข้างในมาสู่ข้างนอกเนาะ เอาละค่ะ ก็เป็น12บวกกับรูท16ก็คือเลข4นะคะ ก็จะเกิดเป็นรูท16อีกแหละ ใช่ไหม เกิดเป็นรูท16อีกแหละ ดังนั้นตัวนี้รูท16แหละ ส่วน2รูท16อ่ะ นักเรียนต้องรู้นะ รูท16ได้4 4หาร2เป็น2นะคะ ดังนั้นตัวนี้ได้มาละนะคะ ได้มาแล้วคือด้านลบ ต่อไปเราจะหาด้านบวกนะ หาด้านบวกนะคะ ด้านบวกคือตรงนี้ค่ะนักเรียนดูแล้ววุ่นวายมากเลยเนาะ ลองแทนคร่าวๆดูก่อน ตัวนี้1บวก3เป็น4เอา2ตัวนี้0ละ ตัวข้างบนเอา0ดังนั้นเกิดเป็น0ส่วน0ในกระบวนการทำก็เลยครูก็เลยเลือกวิธีการโลปิตาลนะ หรือการดิฟบนดิฟล่าง ก็ได้ลิมิต f(x) นะ เมื่อ x เข้าสู่เลข1ทางด้านบวกนะ จะเริ่มดิฟบนแล้วนะ ดิฟ1ได้0ละอ่ะ0ใส่0ก่อนละกัน แปะ3ลงมาข้างหน้า x ค่ะกำลังลดเหลือ2นะคะ เรียบร้อย ข้างนอกเนี่ยเนาะ คือมันมีเลข3เลข3ตัวเนี้ยนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนงงนะเราเก็บไว้ก่อน เราจะดิฟแต่สิ่งที่อยู่ข้างใน เก็บตัวเนี้ยไปก่อน ดิฟแต่สิ่งที่อยู่ด้านในนะครูดิฟค่าคงที่นะคะ เอาไว้ข้างนอกครูดิฟ2นะ ได้0ลบ ตัวนี้คือดิฟทั้งรูทค่ะ ทั้งรูทโทษนะ ตัวนี้ค่ะ คือดิฟทั้งรูทนะคะ3อ่ะหยิบไว้นอกนะคะ ดิฟ2ได้0นะ ส่วนรูทตัวเนี้ยดิฟทั้งรูทค่ะใส่ไปข้างหน้าค่ะ2หยิบทั้งรูทลงมาค่ะ x กำลัง2บวก3นะ แล้วอย่าลืมดิฟไส้ดิฟภายในรูทค่ะ ดิฟภายในรูทได้เป็น 2x ค่ะ นะคะ ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะ หน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นค่อยๆคิดนะ 2 ตัด 2 ตรงนี้ได้นะ 2 ตัด 2 ตรงนี้ได้ ดังนั้นจัดรูปกระจาย 3 เข้าไปก่อน กระจาย 3 เข้าไปข้างบนค่ะ ลบและ 3x กำลัง2ค่ะ ข้างล่าง3คูณ0ได้0ค่ะ 3คูณลบ1ได้ลบ3ค่ะ แล้วส่วนด้วยค่ะ รูท x กำลัง2บวก3นะคะ แบบนี้นะ ตรงนี้คือเศษส่วนใหญ่ จากนั้นเราจะฟลิปขึ้น เปลี่ยนหารไปคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน ลบ 3x กำลัง2คูณรูท x กำลัง2บวก3นะ แล้วส่วนด้วยลบ3นะคะ กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมเปลี่ยนหารไปคูณกับเศษเป็นส่วนพบว่าลบ3ตัดลบ3ได้ ผลสุดท้ายจะเหลือแค่ x กำลัง2ที่คูณกับ x กำลัง2บวก3ที่อยู่ในรูทนะคะ นักเรียนก็แทนได้เลย แทน x เป็นเลข1 1กำลัง2คูณกับ1กำลัง2บวก3นะคะ แทนเข้าไป1กำลัง2ได้1บวก3เป็น4นะ1กำลัง2ได้1ใช่ไหม1คูณกับรูท4ค่ะ ซึ่งรูท4ก็คือเลข2 2คูณ1เป็น2ดังนั้นวิธีการข้อนี้พบแล้วนะว่าผลสุดท้ายตอบได้เลยนะว่า a ค่ะซ้ายเท่ากับขวา a ก็เท่ากับ2นั่นเองค่ะ นั้นนักเรียนชาร์ปแดงนะ แล้วนักเรียนก็ไปเลือกช้อยข้อ1ค่ะ นะคะ ข้อนี้จะยาวนิดนึงแต่นักเรียนก็ต้องฝึกดิฟนะคะ